สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะมาดูเรือไฟฟ้านะครับผม อันนี้คือเรือไฟฟ้าเที่ยวสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็ ครับผมก็ถ่ายวิดีโอลง YouTube นะครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน
วันนี้บวยกี่โมงอ่ะตัวเอง บวยกี่
สภาพเรือไฟฟ้าจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่นะครับ เรือไฟฟ้านะครับผมหายากในประเทศไทยนะครับผม คนไทยผลิตเองนะ
ทั้งลำเหรอคะ
ใช่ คนไทยผลิตเอง ใช่ใช่ มันเป็นไฟเบอร์ นี่นะครับ เรือไฟฟ้าจะเป็นแบบนี้นะครับผม เสียงเขาเงียบมากเลยนะครับผม เงียบกริบเลยนะ
เสียงดังไหมเรือไฟฟ้า
ไม่เสียงดังฮะ ครับ